สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะกำลังไปโรงเรียนน้องดาคิดนะคะ วันนี้หนูไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เป็นอะไรคะ
ไม่สบายค่ะ
แล้วเรียนไหวไหมคะเนี่ย
ไม่ไหว
เอา เอาไม่ไหวแล้วยังไงเนี่ย
ก็ต้องเรียนนะคะ ต้องเรียน
แล้วจะไปไหมคะ
ก็ต้องไปจริงๆ เพราะว่าการเรียนสำคัญมาก
อืม นี่
การเรียนที่หนูบอกว่าสำคัญ เพราะว่า
อ่าค่ะ
วันที่เราต้องไปแข่ง เราต้องให้ถึงเกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่ง <laughs> หนึ่งนี่อ๋อต้องให้ได้ที่หนึ่งหรือว่าเกรดหนึ่งคะ
ถ้าไม่เกรด ต้องได้ที่
ที่ไหนคะที่หนึ่งแล้วถ้าสมมุติถ้าไม่ได้ล่ะคะ
หนึ่ง ก็ไม่เป็นไรปีหน้าถ้าเราทำดีกว่านี้เราก็ได้ค่ะ
อืมโอเคแล้ววันนี้สู้ๆไหมคะ
สู้ๆค่ะ
แล้วอย่าแอบกินน้ำเย็นนะคะ
ถ้า หนู คำตอบหนูก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ